สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปของคนเกิดวันอาทิตย์ ในปักแรกนะคะของเดือนมิถุนายน 2565 นะคะ พลังงานนี้อย่าเบื่อนะคะ <laughs> มินพูดทุกคลิปเลยเผื่อเพื่อนๆท่านใหม่เข้ามานะคะ พลังงานนี้แน่นอนละค่ะเป็นพลังงานโดยรวม ไม่ได้เจาะจงของใครคนใดเป็นพิเศษก็คืออ่านไพ่โดยกว้างๆนะคะ อย่าเอาการดูดวงทั่วไปนี้ไปตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆนะคะ เพื่อนๆวันอาทิตย์ ดูเป็นแนวทางจะดีที่สุดไพ่อ่านสลับกันได้ด้วยนะคะ มาฟังกันเนาะ ในปักนี้นะคะปักแรกของมิถุนาเพื่อนๆชาววันอาทิตย์ ไพ่ของคุณออกมาดีมากอะดีเรื่องเงินเรื่องงานนะ หนึ่งเหรียญ หนึ่งเหรียญนะคะในนะคะตำราไพ่ยิปซีนะคะทาโร่ก็คือ การมีโชคลาภนะคะหรือ การมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาบางคนเล่นหุ้นบางคน Bitkub บิตคอยกำลังจะเริ่มกำลังจะมองหาลู่ทางหรือมีโชคลาภ หรือมีโอกาสใหม่ๆเรื่องเงินนะคะเพื่อนๆเนาะ คุณอาจจะมีคนหยิบยื่นโอกาสให้เรามีของขวัญของฝากเล็กๆน้อยๆนะคะหรือเราเริ่มต้นอะไรใหม่ๆแน่ๆนะคะไพ่ตรงนี้ เริ่มต้นเรื่องเงินทองนะคะมันจะดีนะคะเป็นโอกาสใหม่ๆของคุณนะคะ Temperance เนาะนะคะในพื้นดวงของคุณ นะคะเป็นการขยับขยายการเปลี่ยนแปลงการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเนาะบางคนนะคะวันอาทิตย์เริ่มมองหาลู่ทางใหม่ๆเกี่ยวกับการงานนะคะ สองไม้เท้าบางคนมีงานประจำเพื่อนๆกำลังมองหาว่าจะทำอะไรงานเสริมเพิ่มเติมงานออนไลน์การค้าการขายนะโดดเด่นนะคะตรงนี้ขึ้นมานะบางคนรองานต่างประเทศอะไรก็ตามนะคะที่คุณทำ นะคุณกำลังมองอยู่บางคนกำลังจะหาว่าเราจะเรียนเสริมเพิ่มเติมอะไรดีหรือเรียน หรือมองหาลู่ทางใหม่ๆและเพื่อนการทำมาหากินอย่างที่สองก็ได้หรือบางคนมีธุรกิจส่วนตัวไม่อยากขายอย่างเดียวอยากจะเอาอะไรเข้ามาเพิ่มเติมขยับขยายมันเป็นโอกาสใหม่ๆคุณหนึ่งเหรียญ The Temperance สองไม้เท้าคือการขยับขยาย นะคะเรื่องงานเป็นยังไงล่ะขยับขยายแล้ว <laughs> ทำอะไรหลายอย่างมันก็ต้องเป็น10ไม้เท้ามันเป็น Ten of Wands คุณเห็นไหมแบกไม้เท้าระวังนะคะเพื่อนๆบางคนเจ็บหลัง เจ็บต้นแขนก็ได้นะคะตรงนี้นะ นะคะ10ไม้เท้าขึ้นมานะคะแต่มัน balance นะ นะคะ หนึ่งงานหนักงานเหนื่อยต้องแก้ไขเพื่อนๆแต่ว่า10เหรียญน่ะคุณได้เงินเยอะมาก ได้เงินช่วงนี้เป็นกอบเป็นกำนะคะมีอะไรเข้ามาหลายทางการเงินการทองนะคะตรงนี้เนาะมันเป็นลู่ทางการทำเงินของคุณ แต่มาดูปัญหานะเพื่อนๆคุณรู้สึกเซ็งอะไรที่ผ่านมาเนาะ เบื่ออะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะมันอาจจะมีปัญหาที่ให้คุณแก้เพื่อนๆทุกคน ปัญหาไว้ให้เรานะคะแก้ไขคุณจะแก้ได้ นะคะวันอาทิตย์เป็นคนฉลาดนะเพื่อนๆเป็นคนที่ คุณเป็นคนที่มีอีโก้ในตัวเองนะเป็นคนที่หยิ่งในศักดิ์ศรีนะคะเราเป็นคนที่เก่งและมีความสามารถมองในด้านดีคุณดีมากๆเลยเพื่อนๆมินเคยมีเพื่อนวันอาทิตย์นะเขาเป็นคนเก่งมีความสามารถนะคะตรงนี้เขาไม่เคยหลอกลวงผู้ใดด้วยวันอาทิตย์นะคะ เขาเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองนะคะพูดจาอะไรฉะฉานด้วยนะคะใจร้อนหน่อยๆนะแต่ไม่เคยทำใครก่อนนะแต่อย่าไปทำเขานะ <laughs> อย่านะอย่านะอย่าไปทำคนวันอาทิตย์นะคะสู้นะคะ <laughs> งานมีไว้ให้แก้ไขแต่จะผ่านไปได้อะไรก็ตามที่คุณเลยลงทุนลงแรงทำมาอย่างเนิ่นนานแต่ต้องต่อเนื่องนะเพื่อนๆไพ่ Six of Wands เนี่ย ไพ่ที่ทำมาระยะยาวนานแล้วประสบความสำเร็จ คือเราต้องลงทุนลงแรงลงใจอะนะคะเพื่อนๆเนาะทำมาต่อเนื่องเอาใจใส่น่ะมันถึงจะเกิดประโยชน์นะมันถึงจะการเงินงอกเงยนะคะเห็นไหม9เหรียญท่านใดมีโชคมีโอกาสช่องทางการทำมาหากินนะคะนักบินแอร์สจ๊วตหรือการขนส่งการเดินทางช่วงนี้นะคะสถาปนิกนะการเงินบูมบางคนรองานต่างประเทศรองานต่างชาติ Import Export นะคะพวกนี้ได้หมดนะคะหรือเปลี่ยนแปลงเพื่อนๆ8ไม้เท้า8ไม้เท้าคือการสื่อสารนะคุยแล้วได้เงิน หรือคุยแล้วได้เรื่องก็มีนะเพื่อนๆนะคือการพูดคุยอะคุยให้นะคะ8ไม้เท้านี่เป็นธาตุไฟเพื่อนๆนะไฟก็คือความร้อนนะวันอาทิตย์ก็คือธาตุเนาะก็คือร้อนอะใจร้อนนะคะก็คือคุยให้ดีๆคุยในการเจรจาพาทีคุณจะได้ประโยชน์มากๆกับในส่วนที่คุณคุยใครๆก็ใจร้อนหมดแหละเพื่อนๆเพียงแต่ใจร้อนมากร้อนน้อยแต่ถ้าคุณคุยนะคะเพื่อนๆเนาะเป็นการประนีประนอมเพื่อนๆจะได้เงินจะได้งานจะได้สิ่งดีๆจะได้โชคได้ลาภนะคะอย่างหงุดหงิดนะช่วงนี้เนาะค่ะปัญหาคุณแก้ได้ คุณจะ action กับการเงินการงานมากเพื่อนๆเดินทางบ่อยหรืองานคุณเยอะงานคุณมาก มีแต่เรื่องงานอะจะให้พูดอะไรล่ะ <laughs> เนาะ9เหรียญนะคะทำงานเงินเยอะรวยไหมเพื่อนๆรวยสิคะแต่ว่ามินก็อยากให้คุณปรับ balance นะ The World นะคะ The World กับ The Temperance นะคะ ยินและหยางธาตุในร่างกายเราต้อง balance เพื่อนๆงานเยอะงานมากเราต้องการการพักผ่อนนะคะเราต้องการ ตรงนี้ก็คือต้องการความ balance นอนก็ต้องพักผ่อนให้เพียงพออย่าคิดเยอะนะคะอย่าเคร่งเครียดกับมันมากเกินไปไพ่ตรงนี้นะเดี๋ยวเมนดูอดีตที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง3เหรียญเอาหมดเลย9เหรียญ10เหรียญนะคะ1เหรียญชาวอาทิตย์นะคะการค้าการขายนะคะงานออนไลน์หรืองานที่2หรือบางคนขยับขยายมีโอกาสใหม่ๆบางคนรองานมีโอกาสนะคะตรงนี้ The Temperance เนี่ยค่ะปรับเปลี่ยนแล้วนะบางคนย้ายบ้านหรือต่อเติมบ้าน renovate นะคะมันเป็นช่วงที่ต้องปรับต้องเปลี่ยนนะเพื่อนๆหรือเราก็ได้ที่จะเปลี่ยนมุมมอง balance บางสิ่งบางอย่างแล้วมันจะดีเห็นไหมคะ The Sun เนี่ยอยู่ตรงนี้นะอยู่ใต้แสงพระอาทิตย์เนี่ย10ถ้วยค่ะคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะที่บ้านปกปักรักษานะคะเอาไว้ให้ถูกที่ถูกทางนะคะ แล้วก็10ไม้เท้า10ไม้เท้าคืองานหนักงานเยอะนะคะเพื่อนๆคุณเห็นไหม งานเยอะมากคนวันอาทิตย์นะคะแทบจะแต่งกับงานเลย โอ้นะคะ ถามว่าเป็นยังไง The Sun น่ะ คุณอาจจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จนะ คุณมีภาวะเป็นผู้นำบางคนได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง นะคะ ตำแหน่งใหญ่ใหญ่ขึ้นมานานงานก็เยอะตามถูกไหมคะ คุณจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จมีชื่อเสียง หรือ คนในสังคมนั้นๆ หรือเพื่อนร่วมงานให้เกียรติเรา ให้การยอมรับ เรามีสภาวะเป็นผู้นำนะคะเพื่อนๆตรงนี้นะ นะคะ คนก็ชื่นชมเราแหละ นะคะบางคนกำลังเห็นไหมคุณทำสองอย่างจริงด้วยงานประจำงานเสริม หรือบางคนทำทั้งงานทั้งเรียนนะคะ เสริมเพิ่มเติมเข้าไปทำให้อะไรหลาย ๆ อย่าง แต่คุณก็เป็นทำได้นะคะเพื่อนๆนะ ที่ผ่านมามันอาจจะมีบ้างที่เรารู้สึกไม่เป็นอย่างที่เราคิดเราคาดหวัง เพราะเราอยากทำอะไรให้มันดีให้มัน perfect นะคะเพื่อนๆแต่มินอยากบอกว่า balance ให้ดีที่สุดเราทำอะไรดีที่สุดแล้วนั่นแหละคือดีที่สุดเพื่อนๆค่อยๆ แก้ไขไปนะ5ถ้วยนะคะ The Empress เนาะนะคะไพ่ตรงนี้ขึ้นมา เหนื่อยนะ เหนื่อยไหมเหนื่อยสิคะ Strength ขึ้น เหนื่อยแต่เอาอยู่ เหนื่อยแล้วประสบความสำเร็จคุณมีความฉลาดนะ พลิกแพลงสถานการณ์นะคะ เนาะแต่ Strength นะเลข8เป็น infinity เขาฉลาดนะคนนี้ ไม่ว่าคุณจะมีลูกน้องบริวารแค่ไหนคุณก็ยังต้องทำอะเพื่อนๆวันอาทิตย์นะเก่งนะมีความสามารถ แต่คุณจะรู้สึกโดดเดี่ยวนะคะ ไม่มีใครที่สูสีกับเราเลยก็ได้นะ มินขอดูความรักบ้าง <laughs> ความรักนะคะ1เหรียญเนาะคุณแทบ แต่เรื่องมีแต่เรื่องเงินเรื่องงานอะขอดูความรักค่ะเป็นยังไงดีกว่า ขอดูความรักนะคะ1ไม้เท้านะเพื่อนๆ1ไม้เท้าแปลว่าบางคนอาจจะเริ่มต้นงานใหม่ นะคะบางคนอาจจะเริ่มต้นสภาวะที่คุณปรับเปลี่ยนอะไรใหม่ๆมีโอกาสนะลงทุนอะไรใหม่ๆมีโอกาสจะพบรักความรักเริ่มจากการเป็นเพื่อนในสถานที่ทำงานใหม่ที่เรียนใหม่ๆก็ได้นะคะ3ถ้วยนะคะคนที่คุณไปสมมตินะคะมีเพื่อนของเพื่อนอย่างนี้ก็ได้นะแนะนำให้หรือบางคนค่ะความรักนี้มีแต่เพื่อนแต่ฝูงละค่ะความรักยังไม่เข้ามาก็มีหรือบางคนค่ะเคยเจ็บมาเยอะนะ ควีนดาบนะคะขอดูความรักนิดนึง โอ้คุณทำแต่งานนะคะคนวันอาทิตย์ขา <laughs> Emperor นะคะ2ไม้เท้า The Temperance The Judgment 6ถ้วย นะคะ มาดูความรักกัน เด็กถือไม้เท้านะคะ7ถ้วย ความรักของคนวันอาทิตย์นะคะ7ถ้วยดวงคุณมีเสน่ห์มากนะคะเพื่อนๆจะมีคนเข้าหาเยอะแยะมากมายนะคะบางคนคุยทางโลกออนไลน์บางคน คือคุณที่คุยกับเรื่องงานเรื่องอะไรนะคะเรื่องเงินอย่างเงี้ยนะคะเป็นสายเดียวกันคุณอาจจะคุยแล้วรู้สึกดีบางคนเพื่อนติดต่อให้นะคะเริ่มจากการเป็นเพื่อนกันก่อนนะคะเพื่อนๆนะ บางคนอาจจะเป็นเพื่อนเก่าสมัยเรียนประถมมัธยมบางคนจะมีคนเก่าๆมาขอโอกาสนะคะไพ่ The Judgment คนเดิมๆคนที่เคยห่างไปหรือคู่จากอดีตชาติคนคนนี้จะมีความแตกต่างกับคุณเช่นอายุทางด้านหน้าตาทางด้านสังคม เชื้อชาติศาสนาหรือเป็นคนต่างประเทศนะคะหรือต่างจังหวัดหรืออะไรที่แตกต่างกัน นะคะแต่ว่าความรักมัน balance ได้นะเพื่อนๆแต่ว่ามันมีคนบางคนที่รู้สึกว่า ทำแต่งานนะคะ ไพ่ตรงนี้ขึ้นมานะหรือเราผูกพันกับสิ่งเก่าๆสิ่งเดิมๆก็ได้คนวันอาทิตย์นะคะที่คุณไม่ปล่อยไม่วางนะคะถึงจะมีคนใหม่ๆเข้ามาคุณก็คุย แต่ไม่ได้แปลว่าคุณจะจริงจังก็ได้นะคะตรงนี้ขึ้นมา เนาะ ความรักความสัมพันธ์มีคนเดิมๆนะคะที่จะกลับมาสำหรับบางท่านนะคะ มีขอไพ่นะคะ ขอดูว่าคนที่คุณเจอนะคนที่คุณเป็นปัญหาด้วยแล้วกัน หรือเขาคิดยังไงคุณนะคะไม่ว่าคนที่คุณจะเจอคนที่คุณมีปัญหา ที่ผ่านมาเขาคิดยังไงกับคนวันอาทิตย์บ้าง คนวันอาทิตย์6ถ้วยนะคะจริงด้วย6คนวันอาทิตย์นะคะ1คุณอาจจะคุยกับชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะตรงนี้นะตกตำแหน่งความคิดของเขา มีคนเดิมๆคนเก่าๆอยากกลับเข้ามาเพื่อเปลี่ยนแปลงกลับเข้ามาเพื่อปรับเพื่อ balance บางสิ่งบางอย่างให้มันดีขึ้น6ไม้เท้าบางคนคุยกับใครมาระยะยาวนานนะคะบางคนคบกันมายาวนาน ก็ได้ช่วงนี้ไม่มีเวลาให้กันทำแต่งานบางคนอยู่ไกลกัน นะคะ บางคนคุยกับชาวราศีธนูลัคนาธนูธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะธาตุดินกันพฤษภมังกร ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎธาตุลมตุลกุมเมถุนที่จริงคุณคุยกับใครก็ได้นะคะตรงนี้นะ มีคนเดิมๆนึกถึงคุณนะคะเพื่อนๆตรงนี้คนเดิมๆคนเก่าๆคนที่คุณเคยคุยแล้วห่างไปนะ The Fool นะคนที่คุยแล้วไม่มีสถานะให้กัน นะคะ The Death ค่ะชาวพิจิกลัคนาพิจิกพ่อไม้แม่ไม้ก็ได้ต่างชาติต่างถิ่นแดนไกล มีคนเดิมๆคิดถึงคุณแต่เขาคิดว่าคุณกับเขาอ่ะ หนึ่งดาบนะคะจบกันไปแล้วหรือเปล่าจบแบบไม่เคลียร์ไหมหรือว่าเขาอยากกลับเข้ามาเพื่อเคลียร์บางสิ่งบางอย่างนะคะเพื่อนๆคือ ห่างออกไปเฉยๆเลยสำหรับบางคนก็ได้นะThe Judgment ขอดูว่าเขาคิดยังไงคุณ The Emperor 10ถ้วย The Press The Star นะคะ3ดาบ คนเก่าๆที่เคยหนึ่งอาจจะเป็นรักสามเศร้าหรืออาจจะเคยทำให้กันและกันเจ็บปวดและเสียใจไม่ว่าสภาวะเช่นไรบางคนเคยคบกันเป็นครอบครัว บางคนอยู่กันมานานบางคนผูกพันกัน The Star ชาวกุมลัคนากุมนะคะถ้าที่ยังไม่ได้อ่านก็จะอ่านให้ มีคนที่คิดถึงคุณนึกถึงคุณอยากย้อนกลับมาเขาบอกว่าเขานึกถึงคุณเขาลืมคุณไม่ได้นะจะอยู่เขาบอกว่าจิตเขาผูกพันกับคุณเห็นไหมคะ The Judgment เขาบอกว่าคุณคือคนที่ใช่แต่ว่าเราเคยห่างกันไปแล้วนะเคยจบกันไปแล้วเราเคยผูกพันเคยเป็นครอบครัวจบกันเพราะวิบากกรรมเรื่องรักสามเศร้าแล้วค่ะ หรือ อยากจะกลับมาเคลียร์ใจเคลียร์ปัญหานะคะเพื่อนๆตรงนี้ถ้ามีปัญหานะคะจะค่อยๆคุย The Star เนาะ คนคนนี้แต่ถ้าเป็นคนโสดนะคะเพื่อนๆอยากคนมีคนที่ชอบรู้สึกดีกับเรานะแต่อยากค่อยๆคุยค่อยๆศึกษากันไปเขาไม่ได้รีบร้อนหรือตัวคุณนั่นแหละไม่รีบก็ดูไพ่ของคุณขึ้นมามีแต่เรื่องเงินเรื่องงาน มาดู action บ้างค่ะแนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นยังไงวันอาทิตย์ นะคะ ด้านความรัก Hierophant ชาวพฤษภลัคนาพฤษภ วันอาทิตย์นะคะ คุณรู้สึกว่า คุณอาจจะไปไหว้พระบ่อย ช่วงนี้ชอบทำบุญนะคะทำกุศลบ่อยนะคะ ตรงนี้นะหรือรู้สึกว่าเราปล่อยวาง ปล่อยได้วางได้นะพอละหรืออะไรสักอย่างที่เรารู้สึกพอก่อน คุณมุ่งหน้าสู่เรื่องเงินสู่เรื่องงานนะคะ ตรงนี้นะ The Fool คุณบอกช่วงนี้เป็นอิสระดีกว่านะ ทำงานหาเงินดีกว่า นะคะใช่แล้ว10เหรียญ The Judgment The Star 1ดาบเพื่อนๆ6ไม้เท้า1ถ้วย Justice Queen ถือไม้เท้า The Lover 2ถ้วยนะคะ The Emperor นะคะ The Empress แล้วก็ Magician คืออย่างนี้นะคะไพ่ตรงนี้ขึ้นมา1ถ้วยเพื่อนๆมินอยากบอกว่ามีคน ที่อยากเข้ามาในชีวิตคุณนะ1ถ้วยก็คือถ้วยแห่งความรู้สึกดีๆนะบางคนอาจจะไปไหว้พระขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะคุณอาจจะเจอคนที่รู้สึกว่า ทำไมเรารู้สึกผูกพันก็ไพ่คู่มันออกมานะ The Emperor Empress บางสิ่งบางอย่างอาจจะเป็นคนเก่าๆสมัยไหนไม่ทราบนะคะวนเวียนแต่ถ้าไม่ใช่แปลว่าเก่านะเพื่อนๆจากอดีตชาตินะคนเรารู้จักกันไม่ใช่เหตุบังเอิญนะจะมารู้จักกันในแบบใดล่ะ แบบทำให้กันและกันเจ็บปวดหรือเปล่าหรือแบบทำให้กันรู้สึกว่าสร้างนะคะกุศลผลบุญเป็นกัลยาณมิตรแก่กันไหมคุณจะรู้สึกว่าจะมีใครสักคนเข้ามา แล้วจะชัดเจนกับเราหรือ คือเข้ามาแล้วคุณต้องอยากได้ความชัดเจนนะเพื่อนๆตรงนี้นะจะมีคนที่ถูกชะตาต้องใจรู้สึกดีต่อกันแต่ตัวคุณคล้ายๆว่าเดอะสตาร์ เราสบายๆกับการเป็นโสดกับการอยู่คนเดียวนะคะนิ่งๆเงียบๆนะคะตรงนี้นะเข้ามาก็รู้สึกดีนะแต่คุณอยากจะคบกันไประยะยาวค่อยๆคุยค่อยๆศึกษาเรียนรู้กันไป นะเผลอๆคุณมีเสน่ห์ด้วยเพื่อนๆมีคนเข้าหาเยอะ นะคะแต่หนึ่งในนั้นคุณจะเลือกได้เพื่อนๆหรือเราจะเลือกได้เราจะเลือกความรักเห็นไหมคะ นะคะเราจะเลือกกันและกันอันนี้นะคะเราจะรู้สึกดีต่อกัน นะหมายถึงว่าเรารู้สึกดีกับเขาข้างเดียวหรือเปล่าไม่นะคะเขาก็ต้องรู้สึกดีกับเราแต่ความรักความสัมพันธ์นี้มันจะพัฒนาค่อยๆเป็นค่อยๆไป ค่อยๆเรียนรู้กันไปนะคะเพื่อนๆตรงนี้นะ ค่อยๆเรียนรู้กันไปเนาะแต่มินอยากบอกว่า ในกรณีหนึ่ง คุณจะถูกชะตาต้องใจกับใครมากๆแต่ดูให้ดีนะคะคนที่ใช่ ต้องมาในเวลาที่ใช่ด้วย บางคนรู้สึก นั่นแหละเราเคยสร้างบุญกันมาแต่ลำดับที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะคะ คนเราเกิดมาเนาะตั้งเยอะแยะมากมายหลายภพหลายชาติอาจจะเคยสร้างบุญกับใครเยอะแยะมากมาย คู่ครองมันมีลำดับคู่ของมันนะคะเพื่อนๆ คนที่ทำบุญกันมาเยอะก็คือจะเป็นที่หนึ่งมาก่อนนะคุณอาจจะเจอใครที่คนที่เป็นรักซ้อนก็ได้รู้สึกดีต่อกัน แต่เขาอาจจะ เราอาจจะไปซ้อนเขาก็ได้ เขาอาจจะเป็นคนที่มีครอบครัวอยู่ในสภาวะที่ยังไม่เคลียร์กันก็ได้นะคะปล่อยให้เขาเคลียร์กันก่อนนะเพื่อนๆนะคะ ตรงนี้ก็ได้นะค่อยๆคุยกัน ถ้าเขายังไม่เคลียร์เราอย่าเข้าไปยุ่งนะเพื่อนๆที่จริงคุณบอกว่าคุณไม่ยุ่งหรอกนะคะ คุณจะค่อยๆคุยค่อยๆศึกษาถึงแม้จะรู้สึกดีถึงแม้จะรู้สึกใช่ คุณก็จะเป็นรู้สึกเพื่อนมากกว่านะคะ นะค่อยๆเป็นเพื่อนค่อยๆคุยเป็นที่ปรึกษาไม่อยากผิดศีลธรรมนะตรงนี้บ่งบอกได้ด้วยนะคะ แต่บางคู่บางกรณีหมายถึงว่าเขาอาจจะเป็นคนมีเสน่ห์นะ มีคนเข้าหาเยอะ มีหน้าที่การงานที่โตมั่นคงมากๆนะคะ ตรงนี้คุณก็เลยรู้สึกว่าถูกชะตานะ รู้สึกดีแต่ค่อยๆคุยดีกว่า เพราะเรายังไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงนะคะ เราเป็นตัวเลือกของเขาไหมนะคะ แต่แน่นอนละค่ะไพ่ตรงนี้ขึ้นมาเนาะ ถ้าใช่แล้วนะคะ มันก็คือใช่ละค่ะเพื่อนๆตรงนี้เนาะนะคะ โอเค มินขอไพ่แนะนำดูดีกว่า เพราะว่าเรื่องเงินเรื่องงานอ่านไปแล้วนะคะ ไพ่แนะนำวันอาทิตย์ยังไงบ้าง The Magician นะ The Magician นี่คือไพ่ อะค่ะ Miracle เนาะเป็นดาวพุธแห่งการสื่อสารได้ด้วยนะคะ ตรงนี้หรือไพ่หมอดูไพ่ผู้รู้เพื่อนๆบางคนชอบไปดูหมอจริงๆ แต่มินอยากบอกว่า Magician นะคุณทำได้ ถ้าเรื่องงานอะเห็นไหมคะเลข8เป็น Infinity คุณอะถึงแม้จะเหนื่อยเพื่อนๆนะคิงดาบมันไม่ง่ายหรอกคุณต้องตัดสินใจ คุณต้องตัดสินปัญหาต้องเด็ดเดี่ยวต้องเป็นภาวะผู้นำ คุณแก้ไขมีปัญหาเข้ามาให้แก้ตลอดแหละเพื่อนๆนะ แต่คุณจะแก้ไขได้ด้วยสติด้วยปัญญาคุณเพื่อนๆฉลาดนะ The Magician นะคะ คุณเอาอยู่นะ คะ ไม่ต้องคิดอะไรให้มากเพื่อนๆนะ มุ่งหน้าไปนะคะ อะไรที่มันผ่านไปแล้วให้มันผ่านไป ไม่ว่าเราจะมีประสบการณ์ในการเจ็บปวดทำให้ใครเจ็บปวด หรือเขาทำให้เราเจ็บปวด แต่สิ่งบางอย่างคือเราต้องเรียนรู้ ถ้าเราเสียใจ ใครทำให้เราเสียใจเราต้องเรียนรู้เหมือน The World ค่ะ เราจะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ ถ้าอุปสรรคปัญหา ถ้ามีภาวะที่เรื่องความรักเรื่องงานก็ตาม ถ้าเรามีปัญหา แปลว่าเราแก้เราจะเติบโตไงนะคะเพื่อนๆ แต่ถ้าเราทำให้ใครเสียใจเจ็บปวดบางกรณี เราก็เรียนรู้แล้วเราไม่ทำอีก เราก็ก้าวต่อไปอยู่ดีนะคะ เพื่อนๆตรงนี้นะ แปดไม้เท้านะคะ ว้าว เงินงานโฟกัสเงินงานนะ มีคนบางคนนะคะ6ถ้วยเป็นคนเดิมๆคนเก่าๆนะคะคนคุ้นเคยคุณจะกลับมาทักทายคุณนะ ตรงนี้ขึ้นมานะคะ แต่คุณอาจจะเคยเจ็บเพราะเขาก็ได้นะเพื่อนๆเคยรอเคยเสียใจ นะคะ ความรักความสัมพันธ์เนาะจะกลับมาให้คุณแก้ไข คุณจะไปต่อหรือพอแค่นี้ก็อยู่ที่วิจารณญาณของคุณ แต่มินว่าไพ่9เหรียญคุณขึ้นไพ่งานคุณขึ้น มันหมายถึงว่าคุณยังไม่ได้พร้อมเท่าไหร่นะคะ คุณสงวนท่าทีนะ คุณไม่ได้รีบร้อนหรอกเพื่อนๆนะคะ คุณก็อยู่ในหมวดของคุณนั่นแหละนะคะไพ่ตรงนี้ขึ้นมาค่อยๆก็ได้เพื่อนๆค่อยๆคุย นะคะ แต่การเงินคุณดีมากๆการเงินการงานนะคะ ขอบคุณมากมายเพื่อนๆวันอาทิตย์ดูดวงส่วนตัวกับหมอมิน ID Line นะคะ ค่าครูก็ทิ้งไว้อย่างละเอียดนะคะ ใต้วิดีโอคลิปนี้ แอดไลน์ทักเข้ามาสอบถามกันได้นะคะ ถ้าคุณจริตตรงกันนะ คุณก็ทักเข้ามาเราจะดูดวงแม่นขึ้นนะคะ คุณสามารถดูดวงกับท่านใดก็ได้ที่คุณศรัทธานะคะเนาะแล้วก็นะคะเชื่อมั่นนะคะ ไม่ได้แปลว่าต้องเชื่อทุกอย่างที่หมอดูพูดนะคะเพื่อนๆเชื่อตัวเองนี่แหละ แต่เราอาจจะอยากมาดูเพื่อเป็นไกด์ให้เราได้บ้างนะคะ ถ้าคุณศรัทธาท่านใดก็ ทักเข้าไปนะคะ แต่ถ้าศรัทธามินก็ลองทักเข้ามาหามินนะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ ชอบช่วยกด Subscribe นะเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้หมอมินด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ